สวัสดีค่ะ NAMO วังน้ำเขียวนะคะ วันนี้ พาทุกท่าน มาดูตลาด ปากทาง ไทยสามัคคีนะคะ ตอนนี้แอดยืนอยู่หน้าวัดบุไผ่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เดี๋ยวขอรถหน่อย เอารถใครมีรถผู้ใหญ่ได้ไหมรถผู้ใหญ่
ว่ามีขายของฝาก ผลไม้อะไรบ้าง
ขอรถผู้ใหญ่หนึ่งคันนะฮะเพื่อจะใส่องค์กฐินนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
มีแต่คนอยากเต้นไม่มีคนอยากครับงั้นเอารถใสแล้วกัน
ดูใกล้ๆนะคะ ของฝากวังน้ำเขียวค่ะ ปากทาง ตำบลไทยสามัคคีนะคะ
เราจะแห่ไปที่สถานทูตเยอรมันนะฮะ แล้วยาวไปที่
ดูก่อนค่ะ
อนุสาวรีย์ชัย
ลูกอะไรคะพี่ ลูกอะไรคะเนี่ย อะโวคาโดโลละ70 บาทนะคะ ปากทาง ตำบลไทยของหมู่บ้านไทยสามัคคีนะคะ หน้าวัดบุไผ่ค่ะ
ร้านเจ๊ไหมค่ะ
ร้านเจ๊ใหม่นะคะ
เราเลื่อนไปสักหน่อยเราเลื่อนรถก่อนนิดนึง
เปิดช่อง YouTube น้องใหม่ค่ะป้าของวังน้ำเขียวนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทั้งหมดเลยเป็นของฝากแล้วก็สถานที่เที่ยวของวังน้ำเขียวทั้งหมดค่ะ เปิดโปรโมทของวังน้ำเขียวนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ของฝาก นี่อะโวคาโดค่ะเดี๋ยวเราดูไปทุกร้านเลยนะคะ อะโวคาโดวันนี้เยอะค่ะ วันนี้เยอะ จ้า ร้านเจ๊ไหมใช่ไหมคะ ร้านแรกเลยค่ะที่เข้ามา
ลงเปีย
เดี๋ยวเรา
จ้า ร้านโรงเตี๊ยมเก่าค่ะหน้าวัดบุไผ่ค่ะ
เอารถผู้ใหญ่มาต่อท้ายก่อนนะเพื่อจะเอา
มาอุดหนุนกันได้นะคะ
รถ เดี๋ยวคนถือ
ผลไม้มีเยอะค่ะ
เดี๋ยวเอาอะโวคาโดไปกินก่อนค่ะพี่เราให้
เดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ยแม่ค้าใจดีนะคะ
เดี๋ยวขบวน หยุดก่อนเดี๋ยวขบวนหยุดก่อน
เดี๋ยวถ่ายให้หมดเลยนะคะ
รถลงเดินหน้าครับ
ค่ะ
รถเดินหน้ากันรถลงเดินหน้าก่อนเดี๋ยวหยุดก่อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราให้รถเดินหน้านะฮะแล้วก็เอารถผู้ใหญ่มาต่อ
มิ ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาขอบคุณมากค่ะอุ้ยคุณพี่ใจดีนะคะเจ๊ไหมค่ะ
ต่อให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากร้านเจ๊ไหมด้วยนะคะ หน้าวัดบุไผ่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขอทางให้รถผู้ใหญ่สักหน่อย
วังน้ำเขียวเรานะคะผลไม้ของฝากเยอะนะคะร้านเจ๊ไหมใจดีนะคะราคาถูกๆ
ให้รถผู้ใหญ่สักหน่อยนะฮะเพื่อจะเอาองค์กฐินขึ้นนะครับ
ราคาย่อมเยาค่ะ ท่านนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ ฝากร้านเจ๊ไหมด้วยนะคะ หน้าวัดบุไผ่เลยค่ะ
มาครับมา
ผลไม้เยอะค่ะ ของฝากข้างหลังมีนะคะ
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อยลุงเดินหน้าหน่อย
ของอบของแห้งนะคะข้างหลัง ถ่ายก่อนมีน้อยหนาโอ้ยคุณยายก็ใจดีเดี๋ยวคุณยายยืนขายนะคะ
นี่ขอบคุณนะครับพ่อของผู้ใหญ่เรานะครับลุงไวนะฮะ วิไลปุ๋ยคอกนะครับผมนะวันนี้ก็
มาอุดหนุนคุณยายด้วยนะคะ
อนุเคราะห์รถ
นะครับใส่รถแห่
อุดหนุนให้ชาวบ้านเรามีรายได้นะคะ
ขอเวลาตั้งขบวนสักหน่อยแล้วกันนะครับก่อนที่จะมาสนุกกัน
ค่ะโอ้ยายบริจาคกองกฐินด้วยค่ะ ออกมาจากข้างในแล้วค่ะยายเมื่อกี้ไปดูโรงทานข้างใน
ยายไม่ได้ไป
ตั้งขบวนครับตั้งขบวน
อ๋อ ยายต้องรอขายของนะคะ
ให้ลูกน้องไปบริจาค
ค่ะ อ๋อร่วมกฐินนะคะ
ถ้าผัวเขายอม
เสาร์อาทิตย์ขายดีไหมยาย ที่ผ่านมาเนาะหนูมาเพิ่งมาถ่ายวันธรรมดาวันอาทิตย์ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะยายบอก
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าวเลยยายบอก โอ้ยเยอะค่ะ
เดินหน้ามาได้ครับเดินหน้ารถเดินหน้ามาหน่อย
โอ้ร้านยายมีหลายอย่างค่ะ
อ๋อจะเต้น
ทั้งแจกทั้งแถม
โอเคเดินหน้าเลยครับผม
มีขนมด้วยนะคะ ผัดไทย
มีรถแห่มือใหม่ต้องขออภัยหลายๆเรื่องนะครับผม
ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่เอาร้านต่อนะคะ ร้านต่อไปร้านพี่ตาค่ะเป็นร้านที่สองหน้าวัดบุไผ่ค่ะ ร้านพี่ตาพี่ตากำลังสวยนะคะ สนับสนุนชุมชนเราให้มีรายได้นะคะ นี่ร้านอยู่หน้าวัดบุไผ่ค่ะ
ขบวนก่อนตั้งขบวนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยนิดนึง
กดติดตามนะคะช่อง YouTube น้องใหม่ค่ะ NAMO วังน้ำเขียวนะคะ เดี๋ยววันนี้โปรโมททุกร้านเลยค่ะพี่ตาใจดีค่ะ ขายถูกด้วยค่ะมีแหนมด้วยค่ะมีหลายอย่างนะคะ มีหลายอย่าง
แหนมเห็ดไหมคะ
นักท่องเที่ยวมานี่เชิญแวะร้านพี่ตานะคะ
เอาแหนมเห็ดเลยค่ะ แนะนำค่ะ
โอ้มีแหนมเห็ดด้วยค่ะ เอาแค่สองร้านเราก็จะโหลดได้เยอะนะคะ <laughs> น้อยหนาลูกใหญ่ๆค่ะ50 บาทค่ะโลละ50ค่ะ เยอะเลยมีปลาด้วยนะคะ
มีอะไรรอบข้างนอกตลาด แต่ใครอยาก
พุทรามีค่ะ พุทราเราก็ไม่แพงนะคะ พุทราตอนนี้พุทรานมวังน้ำเขียวกำลังออกค่ะ พุทรานม นี่ถ่ายใกล้ๆเลยค่ะ ของฝากจากวังน้ำเขียว มีขนมด้วยนะคะ พี่ตาแกสนุกกับอิเล็กโทนนะคะกำลังแห่พับแกกฐิน อ้าวเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปนะคะ
เห็ดแหนมมาดีไหมครับ
นักท่องเที่ยวที่มานะคะ ร้านต่อไปวันนี้ว่างค่ะ ดูเลยนะคะ
ไอ้หมดงาน
ช่อง YouTube ค่ะช่อง YouTube น้องใหม่โปรโมทของวังน้ำเขียวค่ะ โปรโมท คุณตาก็มายืนขายนะคะ นี่ร้านอะไรเอ่ยพุทรา วังน้ำเขียว นี่นะคะไปเรื่อยๆค่ะ แต่นักท่องเที่ยวมานะคะ เยอะค่ะ ร้านค้าเยอะค่ะ เยอะเลยค่ะ แต่วันนี้เป็นวันอังคารค่ะโล่ง ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะแน่นค่ะ ไม่มีที่จอดรถ อันนี้เจ๊ทราย เจ๊ทราย
ถามได้นะคะสนใจไหนถามได้
เจ๊ทรายวังน้ำเขียวนะคะ พุทรานมสด มีไวน์ฟูมูลของฝากค่ะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ
นั้นร้อยเดียวค่ะ
ดูไปเรื่อยๆ รองเท้าน้ำหอมนะคะ ไวน์ผลไม้เพื่อสุขภาพ อันนี้จะครบทุกร้านหรือเปล่านะคะ เอาให้ครบทุกร้านค่ะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ มีโคราช ถ่ายลง YouTube ค่ะพี่ช่องNAMOวังน้ำเขียวค่ะ ลง YouTube เป็นของฝากของวังน้ำเขียวนะคะ ของฝากของวังน้ำเขียว เดี๋ยวนักท่องเที่ยวที่มานะคะ มาอุดหนุน ร้านลูกสาวสวยนะคะ ชื่อร้าน มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ มาอุดหนุนกันด้วยค่ะ เบอร์โทรมีนะคะ เป็นของฝากของวังน้ำเขียวนะคะ อยู่ปากทางเข้าไทยสามัคคีค่ะ หน้าวัดบุไผ่นะคะ ค่ะ มาจากในวัดเลยค่ะ มาลงทาน คุณลุงยืนขายนะคะ ทุกวันก็คงจะไม่ได้ยืนละค่ะ คงจะได้วิ่ง เพราะวันนี้ลูกค้าไม่มี ถ้าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เยอะมาก ไม่มีที่จอดรถเลย เอาดูด้านหน้า เดี๋ยวไปเรื่อยๆ นี่มีองุ่นนะคะ องุ่นไร้เม็ดโลละ100ค่ะ
พิซซ่าน้ำสดก็มีนะคะ
อ๋อคุณ นี่คุณป้า ร้านอะไรคะป้า
จ๋า
ร้านอะไรคะชื่อร้าน
ร้านมัติกาค่ะ
มาติกาป้าจูน
ค่ะ
นะคะ
พิซซ่าน้ำสดก็มีค่ะ
ค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาแวะร้านป้าจูนด้วยนะคะ ร้านป้าจูนขายถูกค่ะ
ค่ะ
หวานมากๆเลยค่ะ
นี่ก็สวยพิซซ่านมก็หวานนะคะ
พุทรานมก็หวานค่ะ ออกมาใหม่เลยค่ะเพิ่งออกมาใหม่นะคะ ของแท้ของวังน้ำเขียวนะคะ
จ้ะ 100%เลยค่ะตรงนี้
100% ค่ะ
อร่อย
นะคะ มาชิมได้ค่ะป้าจูนให้ชิมก่อนนะคะ
จ้ะมีชิมทุกอย่างเลย
มีให้ชิมนะคะ
นี่ก็จะเป็นแหนมหมูก็มีแหนมหมู
แหนมหมู
จ้ะนี่ที่ร้านทำเองค่ะ
ไม่แพงค่ะ 50 บาทค่ะป้าจูนทำเองค่ะ
จ้ะ
ที่ร้านทำเอง
ร้านทำเอง
นะคะ ฝากร้านป้าจูนด้วยนะคะ
นมอร่อยสวย
องุ่นก็สวยค่ะ ของแท้ของวังน้ำเขียวนะคะ
มีของพิซซ่านมสดอ่ะใช่ค่ะ
ทุกท่านนักท่องเที่ยวที่มาแวะร้านป้าจูนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะของฝากวังน้ำเขียวค่ะ องุ่นมีสีแดงด้วย รสลิ้นจี่ไร้เม็ดองุ่น มีสีดำสีเขียว สีแดงสีส้ม คุณพี่ถ่ายเจ้าของร้านด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาแวะ ของฝาก ของวังน้ำเขียวนะคะของแท้เลยสดๆจากไร่นะคะ ชื่อร้านนิคมมีทรัพย์ค่ะ มีผักด้วยนะคะ ผักไร้สารค่ะผักปลอดสาร ปลอดสารนะคะ พี่ ฝากพี่ชื่อร้านอะไรคะ ร้านน้องแมนฝากร้านน้องแมนด้วยนะคะนักท่องเที่ยวที่มานะคะอุดหนุนร้านน้องแมนด้วยค่ะ มีฮ่องเต้นะคะ เตาหวานยอดคะน้าฮ่องกง มีเห็ดด้วยนะคะเห็ดสดนะคะ7 อย่าง ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ช่อง YouTube นะคะพี่ NAMO วังน้ำเขียวลงช่อง YouTube NAMO วังน้ำเขียวค่ะ ช่องจะพาเที่ยววังน้ำเขียวนะคะ ของฝากสถานที่เที่ยว ค่ะ โอ้ยแม่ค้าเรามีแต่สวยๆนะคะ
สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับผม
ช่อง YouTube น้องใหม่นะคะ NAMO วังน้ำเขียวค่ะ
ร่วมบุญด้วยกันนะฮะ
NAMO วังน้ำเขียวค่ะช่อง YouTube น้องใหม่ค่ะ ฝากร้านรัชชาด้วยค่ะรัชชาของฝากนะคะนักท่องเที่ยวนะคะ
เราจะใช้เวลาแห่น้ำมนต์ 6 ชั่วโมงนะฮะ
มีให้ชิมด้วยนะคะ
ต่อจากรอบ
องุ่นแม่มดไร้เม็ดเขียวมรกต
หยอด ถวายองค์กฐิน บ่ายโมงครับผม
โอ้ค่ะ ฝากร้านพี่รัชชาด้วยนะคะ ร้านน้องเพชรด้วยค่ะ ร้านน้องฝากร้านน้องเพชรด้วยนะคะมีเบอร์โทรซูมใกล้ๆค่ะ ซูมใกล้ๆนะคะเอานานๆหน่อย เผื่อโทรมาสั่งล่วงหน้าได้นะคะ ของฝากวังน้ำเขียวค่ะ โอ้ยาวเลยค่ะ สัก20 นาทีนะคะเนี่ย <laughs> ของฝากวังน้ำเขียวค่ะพี่ร้านเจ๊ถาค่ะ เจ๊ถาคนสวยนะคะใจดีด้วยนะคะ
เขาบอกว่าใครเต้นนะฮะใครเต้นเยอะจะได้ขึ้นสวรรค์จริงไหม
นักท่องเที่ยวที่มาฝากร้านเจ๊ถาด้วยค่ะมีร้านน้องก้าวต่อนะคะ
เรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบครับผม
ร้านน้องก้าวมีเห็ดนะคะมีแหนม
ระมัดระวังด้วยนะครับผม
สามรสมีเห็ดสามรสด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะคะ กำลังแห่กฐินนะคะ ตอนนี้ โอ้นี่ทอดใหม่ๆเลยค่ะ ทอดใหม่ๆชื่อร้านอะไรคะ ร้านพันษาฝากร้านสู่พรรษาด้วยนะคะ อันนี้ทอดใหม่ ๆเลยนะคะนักท่องเที่ยวต้องการชิมมาชิมได้เลยค่ะ ซื้อเป็นของฝากได้นะคะ ค่ะ ลงช่อง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube NAMO วังน้ำเขียวนะคะ
ขออภัยในความไม่สะดวกครับผม
เราไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ฝากร้านด้วยนะคะ
ร่วมบุญครับร่วมบุญนะฮะ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ
เขากำลังแห่กฐินอยู่นะคะ ทุกร้านเลยค่ะ มีมันเบอรี่35 3 ขวด 100นะคะมันเบอรี่เสาวรส มีให้ชิมด้วย เอาฝากทุกร้านเลยนะคะ โอ้ร้านนี้มีปลากดด้วยนะคะ ร้านนี้มีปลากดด้วยค่ะ มีมันหวานมันหวานปิ้งญี่ปุ่น มันหวานปิ้งญี่ปุ่นค่ะ
เพลงนี้มอบให้ผู้ใหญ่บ้านครับผม
แม่ค้าเราทำบุญนะคะ
เพลงโปรด อกหักยังกิน
แม่ค้าสวยๆถ่ายรูปหน่อยนะคะ ช่อง NAMO วังน้ำเขียวนะคะ ช่อง YouTube น้องใหม่ค่ะ โปรโมทของวังน้ำเขียวของฝาก
ได้นะคะ
ของฝากวังน้ำเขียวนะคะ
แวะเข้ามาชิมก่อนเป็น signature ของวังน้ำเขียวนะจ๊ะ
อันนี้เห็ดทอดพี่โปรโมทให้เลยเห็ดทอด
เห็ดทอด โปรโมท
ขอบคุณครับ
เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ป้าปอยค่ะ
ป้าปอยป้าปอยนักท่องเที่ยวที่มาแวะร้านป้าปอยด้วยนะคะ เห็ดทอดเห็ดสดใหม่ๆนะคะ โอ้ยแม่ค้าเรามีแต่คนสวยๆค่ะ ร้านป้าปอย
พี่ชิมได้นะ ตรงนี้ถ้าใครไม่มาไม่ทานไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เป็น signature ของวังน้ำเขียวค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะแม่ค้า
เป็นเจ้าแรกเจ้าเดิม
เจ้าแรกเจ้าเดิมนะคะนักท่องเที่ยวมาแวะเลยนะคะร้านนี้ ทำบุญกันด้วยนะคะสายบุญค่ะ สายบุญด้วยแม่ค้าสายบุญ ค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ มะละกอหวานๆจากสวนนะคะ แม่ค้าเรา ร้าน ชื่อร้านนะคะวายผลไม้สุขภาพ ข้าวเกรียบเห็ดหอม เกรียบเห็ดหอม วันนี้พาเที่ยวทุกร้านเลยนะคะ อะโวคาโดค่ะอะโวคาโด ร้านนะคะ วาย วันนี้มีเพลงมีกฐินด้วยนะคะ ดนตรีโลละ100ใส่เอ็น ขายทุกร้าน บัวหิมะมีบัวหิมะด้วย พุทราช็อกโกแลตนะคะ เห็นว่าลูกสีนี้เป็นพุทราช็อกโกแลต อ๋อรูปหล่อของเรานะคะ ช่อง YouTube น้องใหม่NAMO วังน้ำเขียวเดี๋ยวลงช่อง YouTube ค่ะเป็นของฝากวังน้ำเขียวค่ะ ค่ะ พิมพ์เข้าไปเลย เดี๋ยวจะหมดโปรโมทวังน้ำเขียวของเราทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะลงในช่อง YouTube
ที่ทำบุญได้นะครับพี่
นี่ร้านน้องดาว
พ่อกฐินวัดบ้านเรามหากฐินปีนึงมีครั้งเดียวครับผม
โอ้นี่สวย อันนี้กระเป๋า 35 บาท
ขอให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยครับ
เอาช่วยกันทำบุญนะคะ ช่วยกันทำแม่ค้าใจดีค่ะช่วยกันทำบุญก่อนค่ะ ช่วยกันทำบุญก่อน กระเป๋าสานจากเยื่อหวายเอาสวยค่ะร้าน
ขอให้ค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับผม
ด้วย กระเป๋าสวยๆ แม่ค้าเรานะคะ
ขอให้ความไม่สะดวกนะครับสำหรับท่านที่สัญจรไปมาแล้วกันนะครับ
น้องดาวเพื่อสุขภาพ ทำบุญกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันทุกร้านเลยค่ะ ร้านทุกร้าน ทุกร้านกำลังทำบุญนะคะใจดีค่ะ ได้บุญ ของฝากวังน้ำเขียว วันนี้ มีวังว่านด้วยนะคะยาหมองวังว่าน
นั่นแล้ว
น่าจะครบแล้วนะคะ ฝากวังน้ำเขียวนะคะ บัว สตรอเบอรี่
โสดเศร้า
เมลอน อ๋อร้านนี้เมลอนโดยเฉพาะเลยค่ะเมลอนนะคะ ร้านนี้มีเมลอนด้วยนะคะ
ขอหมอลำเนี่ย
เมลอนสายพันธุ์ของฝากวังน้ำเขียว
เตางอยเวอร์ชันลุงพลเนี่ย ยาวไปยาวไป
โอ้มีไวน์ชิมฟรีด้วยนะคะ อันนี้บ้านริมทุ่งป้าสายทองค่ะ มีกังหันขายด้วย
ว่าที่ว่ากันให้กันเด้ออายน้อง
ขอบคุณร้านวันวานนะฮะสำหรับการร่วมทำบุญวันนี้
ขอเสียงสาวโสดดังๆหน่อยจ้า
ชมกันไปเรื่อยๆค่ะ ร้านนี้ไวน์เยอะเลยค่ะ ไวน์เยอะ ไป กำลังหอม ร้านนี้มีน้ำผึ้งด้วยนะคะ มีน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งเดือนห้าน้ำผึ้งเดือนห้ามากุรส มีหน่อไม้ดองน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกตองเก้าค่ะร้านนี้น้ำพริกตองเก้า
เอาเวลาไหนไปนอนนะ
คนต่อ สายโสสุกาย ศูนย์รวมผลไม้ตามฤดูกาล ขายแล้วนะคะ โอเค
ได้แล้วเด้อผัวใหม่ได้แล้วเด้อ
หมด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  วันนี้ขอNAMOวังน้ำเขียวขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้NAMOวังน้ำเขียวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ